นี่เรามาอยู่ที่ SWING Society มาถึงเขาก็มีรถกอล์ฟมารับเลยเนี่ย โดยพนักงานสาวสวยสองท่าน
ก็เลยเห็น
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
11 โมงถึง
แล้วก็ข้างบนจะมีอาหารญี่ปุ่นค่ะ
3 ทุ่ม
แล้วก็เป็นบาร์น้ำ
ที่เป็น
ด้านหน้าก็จะเป็นมินิกอล์ฟค่ะ
นี่
จะมีเป็นแพ็กเกจ basic แล้วก็สำหรับ private room ค่ะ แล้วนี้พาเดินชมค่ะ
บรรยากาศโคตรดี
ลมแรงค่ะวันนี้
อุ้ยพนักงานที่นี่นะคุณ
สวัสดีค่ะ
สถานที่โอ่โถงใหญ่โตมโหระทึก นี่ก็คือ
เลือกความยาวไม้ได้เลย
เลือกไม้ นี่คือสำหรับเด็กเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ถ้ายาวยาวสุดก็คืออันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลือกก๊อปไปคนละสีจะได้ไม่งง
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ นี่ลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟตลกดีว่ะ มันไม่ใช่ลูกกอล์ฟจริงใช่ไหม
เป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะอันนี้
อ๋อเป็นลูกสำหรับเล่นอันนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าตีลูกธรรมดา
โอเค
นี่เดี๋ยวให้ทุนหัว
อย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้จะเอาไว้เล่นตอนกลางคืนมันจะเป็นลูกกอล์ฟเรืองแสง
เออ แล้ว
ใช่
ผมขโมยได้ดิ
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้สิ
มันต้องมืดเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราต้องเคาะที่พื้นแต่อันนี้หนูต้องเอาไปเคาะข้างนอก
โอเคจ้ะ test ไม้กันนะฮะ test ไม้
ใช้ด้านข้างตรงนี้นะคะได้ค่ะ
มีโต๊ะพูอีก
ใช่ค่ะ
อ่ะพาผมทัวร์หน่อยได้ไหม
ได้
ไปให้มันเลือกกันไปก่อน ไปดูพูกับไอ้นี่กูว่าอยู่ยาวแล้วทีนี้ โอ้ยมีโกขับด้วย โคตรไฮโคตรโต๊ะอย่างดูดีอ่ะดูดิ แต่แสงไม่เข้าวะมันมืด
ไม้จะอยู่ด้านนี้ค่ะ เล่นได้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำของ
เนี่ย โต๊ะพู
ทางด้านนี้ของผู้ชายอยู่ด้านนี้นะคะ
โกขับแบบไฮโซจัดอะไอ้หนู ใสด้วย พวกนี้คือมีค่าใช้จ่ายยังไงครับ
ไม่ค่ะ เล่นได้ค่ะ สมมติว่าคุณผู้ชายมาทานข้าวหรือว่าดื่มน้ำเฉยๆก็เล่นได้
ฟรีหมดเลย
ใช่ค่ะ จะคิดแค่ค่าแพ็กเกจกอล์ฟแล้วก็ถ้ามินิกอล์ฟเปิดอย่างเป็นทางการก็จะคิด
โอเคฮะ
แต่ตอนนี้ทดลองเล่นได้
แจ๋วอะชอบเลย
This is a wonderful day.
อุ้ยมีไม้ให้ทุนหัวด้วยล่ะไม่ใช่ไม่ใช่เขาใช้ตรงสันนี้
แต่ไหน สั่นนั่นแหละเด็กเขาต้องใช้ทางกว้างแหละ
อัน ถูกแต่ อันนี้ใช้ด้านข้างค่ะ
เออ
ถ้า
อ๋อ
เด็กไง
เป็นไม้อีกแบบจะใช้อีกด้านหนึ่ง
เอ้า
เอ้ยวางเองแล้วเว้ย
เอ
เอายังไงอะ
อ
รู้นะ
ทำยังไง ไหนลองทำดิลองตี
เย้ ไฮโซสองท่านหนึ่ง
Day. La di dee, Listen to your heart, what it says.
ตรงนี้คือ สถานที่เล่นมินิกอล์ฟเรานะฮะ นี่มาที่หลุมหนึ่งกันก่อน เขาบอกว่าแต่ละหลุมจะมีตรงนี้บอก ว่าเป็นพาสามหมายถึงว่าต้องตีสามที
นี่ไง ต้องตีสามที
แล้วก็มีวิธีเล่นคือตรงนี้ก็คือจะต้องไปยังไงต้องซิกแซกยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ต้องนี่ตีไปโดนไม้
นำก็คือจากจุดสตาร์ท ต้องไปชิ่งไม้อันนี้ แล้วก็ ให้กระเป๋าเหลืองแล้วค่อยลงหลุมนี้ ภายใน3 ทีเด้อ ไป ว้าย หนึ่งแล้ว นับกันเองนะ
นอนแล้วมั้ง
ไป เอ้ยโอเค
เฮ้ยได้เดี๋ยวนะ
โอเค โอเค พาเป๊ะสามที
มา เฮ้ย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 มา ข้าวก็เกือบข้าวก็ย่า
เนี่ยฮะ เสนุ เฮ้ย มาดี เบาไปหน่อย พาสองนี้ เอ้ย หลุมสองแม่งยากจัดอะแล้วพาสามเองอะต้องโค้งหลบทุกสิ่ง แล้วไปลงนี่ ได้เว้ย ถ้ามันได้เว้ย ไม่เห็นมีแคดดี้เลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่านั่นคือแคดดี้อะ
เฮ้ย เฮ้ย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 เจ๋งว่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมายังไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะโฮอินวัน
โหยวันไหมเนี่ย โอ้
หนึ่ง
โอ้ เฮ้ย ว้าย ของทุน เลย โหดกว่าหลุมทรายอีก เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ในกล้องโคตรสวยเลยอะแบบบรรยากาศแม่งดี
ไปไหนแล้วน่ะ
พาจ้า อันนี้ของแตงครั้งที่5ใช่ไหม ลุ้นพาฮะ ว้าย ห้าฮะ
เรียบร้อยโอ๊ย
เอาแล้วเอาแล้วพาห้าหลุมสี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออยู่นี่อยู่ตรงนี้ ดูเซียนดูเซียน
โปนุโปนุ
ดูเซียน ดูเซียนดูเซียน เกือบไปอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเกือบ
นี่เพลินอย่างนี้สงสัยต้องรีบ
หลุมหกพาสี่ จะเข้ารูไหมเอ้ย โว้ว
เฮ้ย
ว้าว ตีเข้ารูมาไปเรื่อยๆเหรอ
ตีเข้ารูม้าตัวที่สองอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
มา
เข้ายาไปนู่น
โปรกอล์ฟนะฮะไอ้โปรจ็อบนะฮะ
ปอตกฮะปอตก
ลำบากหาลูกไม่คืน ไม่ได้เก็บลูก
เฮ้ยมันไปไหนวะ
เข้าไปกลางๆแล้ว
ปั๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวไอ้นี่มันหลุดไอ้นี่มันง้าง
อ๋อมันติดใบไม้นี่ ตีวนตีวน บาย นี่ฮะโปะ
เฮ้ย เอาลูกออกนี่เกะกะ
<laughs> แหม่งออก <laughs> ออก ไป
นี่
อัง
เอาทำไมเอาเข้าไปนู่นนะ ไม่ได้อย่างนี้มันก็ไม่ไป
ต้องควง สามต่อไปล้างรถทามิยา ไปหนูไป เป็นไง เฮ้ย
นี่
เฮ้ยไปไหนวะ
อันนี้มันจะขึ้นยังไงอ๋อมันเกิดเดี๋ยวนะ
ไป
แรงๆหน่อย
ไหล อาที่อาอะไรเลย สวยเลยเนี่ย
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
แรงพอดีอ่ะ
สวยเลยสวยเลย
โอ้เว้ยโอ้
โอ้โหคือ
Take my hands, go dance, really.
ขากลับเขาก็ขับไปส่ง ดีดี เฮ้ย ตัวโหนว่ะมีตัวโหน